บุ๋มปนัดดาผลบุญหนุนนำทันตันตาเห็น ถูกเลขท้าย2ตัวหลังรับมอบโฉนดที่ดิน จากบุคคลใจดีบ้านเลขที่ตรงแป๊ก หลังจากที่พิธีกรสาวคนเก่ง บุ๋มปนัดดาได้รับมอบโฉนดที่ดิน2ไร่จังหวัดลำปางจากบุคคลใจดี2ท่าน โดยระบุว่าไม่คิดว่าจะมีวันนี้วันที่ได้รับมอบโอนที่ดิน จากผู้หญิงใจดีทั้งสองท่าน คุณเบญจวรรณวิริยแพรพานิชและคุณวิภาอิ่มแก้ว ได้มอบที่ดิน2ไร่ตำบลพิชัยอำเภอเมืองลำปาง จังหวัดลำปาง ให้มูลนิธิองค์กรทำดีได้ทำเป็นพื้นที่สาธารณกุศลต่อไป บุ๋มตั้งใจไว้ว่าที่ดินแปลงนี้จะเป็นศูนย์พักพิงสาขาภาคเหนือให้กับผู้หญิง และเด็ก จะเป็นสมบัติของชาติอีกหนึ่งที่ต่อไป ในโอกาสนี้ทางมูลนิธิขอมอบใบ ประกาศเกียรติคุณให้กับคุณพี่เบญจวรรณและคุณพี่วิภาเพื่อเป็นการขอบคุณในการทำความดีในครั้งนี้ค่ะ แต่ความใจบุญของพี่ทั้งสองท่านก็มีมากมายเหลือเกินทั้งสองท่าน ยังได้มอบเงินช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย 20,000 บาท ให้มาอีกด้วยคดีใจจนพูดไม่ออกอยากให้แฟนคลับของมูลนิธิองค์การทำดีร่วมขอบคุณคุณพี่ทั้งสองในการสร้างความดีในวันนี้ร่วมกันค่ะขอบคุณมากๆค่ะ และเจ้าตัวยังได้ปิดท้ายว่าปลบ้านเลขที่ 237 เลขที่บ้านสวยซะด้วย คอเลขเด็ดเขารู้กัน ต้องบอกว่าผลบุญหนุนนำทันตาเห็นจริงๆ บุ๋มปนัดดาได้โชว์ลอตเตอรี่ถูกรางวัลเลขท้าย 2 ตัวเลข 37 โดยเธอบอกว่าเพิ่งซื้อเมื่อเช้า ซื้อจากเลขที่บ้านลำปางเมื่อเช้ากรีดดด หลายคนร่วมแสดงความยินดีกับเธอยกใหญ่ และบางคนก็ได้เข้ามาขอบคุณแม่บุ๋มด้วยเช่นกันเพราะได้เห็นโพสต์ก่อนหน้านี้